สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Swimming Pool นะคะ
นี้พาเมด้ามาว่ายน้ำกันนะ
ใช่
ครับนี่ดีใจมากตื่นเต้น วิ่งไปก่อนละ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงน่าว่ายหรือเปล่า
อืม
อืม
มันเป็นของอ่ะ ตอนนี้นะคะเราพาเมด้ามาว่ายน้ำนะคะ อยู่กันที่นี่เลย Sapphire Aquatic Center นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน
ไป let's go
ไป เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนค่ะเมด้ารอ ก่อน เป็นข้างหน้า นี่นะคะ Swimming Pool จะพาเมด้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เมด้าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
แล้วเปลี่ยนชุดกับลูก
ไปเปลี่ยนชุดก่อน เมด้าต้องเอาเอาถอด นี่อันนี้จะเป็นโซนเด็กนะคะ นี่ ให้เมด้าคุ้นกับน้ำก่อน ตรงนี้จะเป็นแบบตื้นๆนะคะ แล้วก็จะ ไปตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นเด็ก แล้วตรงนู้นจะเป็นสระลึกเลยนะคะ
สามสี่นี้ลูก
โอ้โห เมด้าฝึกฝึกว่ายกับ daddy
ฝึกไว้ก่อนดิลูกอ่ะ
เดี๋ยวให้เล่นตรงนี้ก่อน อ่า แล้วเดี๋ยวสามขวบจะให้เมด้ามา
ตรงนี้ก่อน กลับมากระโดด
เรียนว่ายน้ำ
โชว์
เอาตีขาตีขา เออ เก่งมาก
ว้าว
เฮ้ย วันนี้วันเสาร์นะคะ คนคนก็เยอะหน่อย นี่อันนี้เด็ก ก็มาเล่น แล้วก็จะมี เรียนว่ายน้ำด้วยนะคะ เขาสอนว่ายน้ำด้วย เมด้าชอบใหญ่ เมด้าชอบชอบ นี่แล้วก็จะมี ให้ผู้ปกครองนั่งรอเด็กที่มาเรียน นี่ น้ำสะอาดใช้ได้เลยนะคะ เด็กเยอะมาก เมด้า นี่ ทั้งหมดเรามีพ่อแม่แล้วก็เด็กนะคะ สิบสาม สิบสี่ดอล ประมาณสิบสี่ดอล
อ่ะลองใบ้อ่ะ swim อ่ะ swim โชว์หน่อยใช่ไหม swim โชว์
มาเลย มาเลย
swim หน่อย swim ตรงนี้ก่อนต้องฝึกฝึกนี้ก่อนฝึกตรงนี้ก่อนเริ่ม
นู่นตรงนู้นก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งก็จะเป็น gym and fitness นะคะ
ตรงนี้ ไม่ได้ตรงนี้ก่อน
ไหนเมด้าชอบไหมคะ
ชอบไหมครับบอกเลยชอบไหมครับ
โอ้โห โอเค เดี๋ยว อู้ไม่เอาไม่เอา อู
เเรื่อง
้ นี
ก็ลองดู
่
พูดถึง
โอเค
ว่ายว่ายไงว่ายไงฝึกว่ายอย่างนี้
บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
อย่างนี้ลองอ่ะเดี๋ยวขา
นี่
ครับ ครับ ที่นี่ใช้มือด้วยที่นี่โอ้โหดีไหมคุณเดินถ่ายดู
อันนี้เปลี่ยนมาเป็นสระที่ลึกขึ้นนะคะ
เดินแล้วแค่แค่ปล่อยมือแล้ว แค่ปล่อยมือแล้วเห็นไหม
อ่า
บอกนี้หน่อยว่าแค่ปล่อยมือแล้วเลย
ลึกหนึ่งเมตรนะคะ เย้ ลึกหนึ่งเมตรนะคะ อืม
มีมือสาวไปไหน
โอ้โห
โอ้ยกล้าแล้วนะปล่อยมือแบบนี้นะเล่นเองได้เดี๋ยวบอกนี้หน่อยครับอัพให้นี้หน่อย
ตัวเองสอนดำน้ำมาสอนสอน
ไม่ได้ลอง
สอนมุดน้ำลงไป
ซ้อมดำน้ำได้ไหม เอาหัวลงเอาหัวลงดำน้ำได้ไหม
อ่า อันนี้ให้ชินก่อนนะคะ
ลองหัวลงนี่
เดี๋ยวสามขวบเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้โชว์แบบนี้ไม่ได้ทำได้เอาลองดูปุ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ดู
plan ว่าจะให้เมด้ามาเรียนว่ายน้ำเดี๋ยวให้เขามาชินกับสระก่อนก็จะได้ไม่ตื่นเต้น
เหรอ โหยอะไรกล้าแล้ว
อันนี้ยืนยืนยืนได้แล้วยืน
ยืนได้ยืนได้ไม่เหนื่อย
ให้ลองเดินลองเดิน
มีลังด้วยมีลัง
สนุกสนุกชอบ
มีลังไทยเก๊กด้วย
อืม
เดี๋ยวเขา
ถือว่าถูกนะ
เออเดี๋ยวเขาไว้จ่ายเองสิบกว่าดอลเอง
ไม่แพง สิบสี่
นี่ทางครอบครัว
มันจะมีหลาย rate นะคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบครอบครัว
โอเคเดี๋ยววันหลัง หลังก็ชวนมา
พ่อแม่แล้วก็เด็กอีกสามคนแต่อันนี้เขาคิดต่อราคาผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กหนึ่งก็เลย
แล้วลองตีขาลูกอ่ะฝึกตีขาโชว์นี้หน่อย เอาตรงนี้ตรงนี้
ถูก แต่ถ้ามีเด็ก
อืม
สามคนเนี่ยคิดแบบ Family ก็จะถูก
เอาช่วยช่วย
นี่สนุกใหญ่
นี่ตรงนี้เอาตีขาเองตีจับขานี้ให้โอเคเขาตีอย่างนี้
เออ ตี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  ตีขาตีขาตีขา
เอาตีขาโชว์ตีขาโชว์เลย
ชอบชอบ นี่ น้ำก็สะอาดนะคะ อุ่นๆ นี่ชอบใหญ่ชอบใหญ่
เดินได้เดินได้ล็อกล็อก
นี่ <laughs> สนุกสนุกตื่นเต้นตื่นเต้น
มาเลยโอ้โห I did it I did it
เออ เดินเดินเดินเอง นี่
ว้าวโอเค
<laughs> มาเดินมาเดินมาหาหมามิเดินมาหาหมามิ
มาเลย แล้วหานี้
เดินมาเดินมา
หานี้
เฮ้ย ก็เด็กแต่ละช่วงอายุเขาจะก็จะมี wristband สีต่างกันนะคะ
ไม่ใช่ใช่ใช่รู้
นี่ นี่นี่ชอบชอบ นี
เขาก็สั่งเขาเล่นไม่ได้เลย
่ <laughs>
เดินเลย
โอเคนะคะ ก็เก็บบรรยากาศประมาณนี้มาให้ดูนะคะ
ร่วม ร่วม
ก็คือเมด้าชอบคือ
เวลาน้ำเข้าหน้าที่บอกว่าบอกคนนี้
ประมาณสามขวบนะคะ ก็เริ่มที่จะแบบว่า
นี่
ควรที่จะมาให้เรียนว่ายน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าเขาฟังรู้เรื่อง
ลง
เขาสื่อสารรู้เรื่องแล้วนะคะ
เหรอ
ถ้ามาเด็กกว่านี้คือแบบ
แล้วยังไงยังไงอ่ะถ้าสมน้ำเข้าหน้าเป็นอย่างนี้
เขายังสื่อสารไม่รู้เรื่องก็จะ
น้ำเข้าหน้าปุ๊บ
เรียนไปก็อาจจะ
ทำไง
ยังไม่
เออนี่สูงมาก
เข้าใจอะไรมาก
นี่โอเคได้
นี ชอบชอบอืม Yes.